สวัสดีครับ มาสมัครงานครับ
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อท็อปครับ
ตอนนี้รับแค่พนักงานส่งของ ขี่รถมอไซค์ตากแดดได้ไหมล่ะ
ได้ครับ ผมเฮ็ดได้ซุอย่าง
พี่พรติดต่อมิทีนได้ยังจะได้เวลาถ่ายแล้วนะ
ยังเลยปิดเครื่องเนี่ย
เอ้าและเต๋าล่ะ
เต๋าก็ไม่รับเนี่ยโทรหาหลายสายแล้ว
ท็อปท็อปไปส่งของให้เจ๊หน่อยมีออเดอร์
เต๋าติดต่อไม่ได้
ครับเจ๊ เจ๊ครับนี่เงินค่าของครับ
พี่พรติดต่อได้ยังพระเอกน่ะ ใครอะ
เจ๊คะมีออเดอร์ต้องไปส่งลูกค้าอีกไหม
ไม่มีแล้วมีอะไรหรือเปล่า
งั้นหนูขอยืมก่อนนะคะเจ๊ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ครับไปใส่ครับไปใส่ครับ
ท็อปรอนานไหม
ถ้าโดนเติบแล้วครับเฮ็ดอีหยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดโอ๊ยสั่นทำไมท็อปตั้งใจเล่นหน่อยพูดกระตะกุกตะกัก
ผมตื่นเต้นครับ
แกจะตื่นเต้นอะไรเล่นให้มันดีๆหน่อยเร็วโอ๊ยเอาหนึ่งสองสาม
แม่กีดกันไม่ให้เรารักกัน
<laughs>
จะหัวเราะทำไมท็อปนางเอกเขาร้องไห้ดีแล้ว
ก็เพิ่นฮ้องไห้เป็นตาอย่างหัว
อ่ะตั้งใจหน่อยนะเหลือฉากสุดท้ายแล้ว <coughs> Action
ต่อไปนี้อ้ายสิดูแลนิวให้ดีที่สุดบ่ต้องย้านแม่เด้อ
จ้า เฮ้ย คลิปที่ลงไปยอดวิวเยอะมากเลยพี่พร
แม่นบ่ครับอีหลีบ่ครับ
แมนครับ10 ล้านวิวแล้ว
หูเป็นย้อนพระเอกหล่อบ่นี่
มิทีนไอ้เต๋าแกโดนปลดออกแน่
เฮ้ย นี่มันน้ำมดดิ
ละมุด แม่หยิบผิดเหรอนึกว่าไข่
เฮ้ย เสียเวลาต้องกลับไปเอาไข่อีกทำไมไม่ดูเลยดี
แม่ก็แก่แล้วเนาะสายตาก็ไม่ค่อยดี
ตรงนั้นมียายแก่ สวัสดีจ้ะแม่
ใครเนี่ยแก่แล้วแม่มองไม่ค่อยเห็น
หนูมีของดีจ้ะแม่
ของดี
เนี่ยสมุนไพรบำรุงสายตาแม่
โอ้ให้แม่ฟรีเหรอ
ของดีจะฟรีได้ไงแม่ที่จริงหนูขายเป็นพันเลยนะแต่หนูเอากับแม่แค่500พอ
500
ถ้าแม่ไม่อยากกลับมาสายตาดีแม่ก็เอาคืนมา
เดี๋ยวหนูโอ้
อะไรแม่
สมุนไพรบำรุงสายตาเขาเอามาขายให้ตั้ง500เลยนะ
เฮ้ยนี่มันเคลียร์ตดหมานี่หว่า
เครือตดหมา
โดนหลอกแล้วทำไมไม่ดูดี
ๆก็แม่ตาไม่ดีโอ้ตาจะเป็นลม
แบบนี้ไม่ไหวแล้วไปลุก
จะพาแม่ไปไหน
มองเด้
มองเด้
มองเด้มีมากกว่า180 สาขาทั่วประเทศตอนนี้เขามาเปิดที่เซกาสาขาแรกของเมืองกาญเลยนะพี่ครับผมอยากตัดแว่นให้แม่ครับ
ได้เลยค่ะที่นี่บริการวัดสายตาฟรีด้วยนะคะ
โอ้ดีจัง
มิทีนแว่นตาพวกนี้น่ะแพงจะตายแม่ไม่เอาหรอก
ที่มองเด้แว่นตาราคาโปร่งใสกรอบพร้อมเลนราคาเริ่มต้น990 บาท
ร้านแว่นหรูหราขนาดนี้แกก็ยังกล้าพาแม่มาเนาะ
คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะเราเป็นร้านแว่นที่อยู่ใกล้ชิดทุกชุมชนค่ะเข้าถึงง่ายทำตัวสบายๆได้เลยนะคะ
จัดให้แม่ผมเลยครับพี่
แม่หนูแม่หนู
เอ้าคุณแม่สวัสดีค่ะ
แม่เผลอนั่งทับแว่นมันเบี้ยวหมดเลย
อ๋อเดี๋ยวหนูดัดให้ใหม่ค่ะคุณแม่
แพงไหมหนู
ที่นี่ปรับดัดแว่นฟรี ล้างฟรี ซ่อมฟรีด้วยนะคะ ดูแลหลังการขายแบบพรีเมียมจ้ะแม่
คิดไม่ผิดเลยที่พาแม่มาตัดแว่นที่บองเด้ แม่เท่ไหม
เรียบร้อยจ้ะแม่
ชัดเจ๋ว
ร้านแว่นตามองเด้สาขาเซกาจังหวัดบึงกาฬตั้งอยู่ที่ถนนโพสีตรงข้ามเซเว่นบนถนนเส้นหลักของอำเภอเซกา เปิดบริการทุกวันตั้งแต่9โมงถึง1ทุ่มนะคะ ถ้าแถวบ้านแม่มีใครอยากตัดแว่นบอกมาที่นี่ได้เลยนะคะ
ได้ได้เดี๋ยวแม่บอกเพื่อนแม่มาตัดที่นี่ รุ่นแม่น่ะ ตาไม่ดีกันทั้งนั้น
ร้านแว่นคุณภาพดีเข้าถึงง่าย อยากมองดีต้องมองเด้
เลิกพร่ำเพ้อถึงยายนิวได้แล้ว พี่ต้องรักษาตัวเอง ไม่ใช่พี่จะมานั่งร้องไห้แบบนี้
ก็พี่รักนิว
พี่ก็รักแต่มัน พี่ไม่เคยรักเอยเลย ยายนิว
มารหัวใจ คุณหมอเอ้ย
ทำไมพี่สตางค์ถึงรักแต่เธอ ทำไมถึงไม่รักฉัน ทำไม
ฉันก็คืนเขาให้คุณแล้ว คุณจะมายุ่งอะไรกับฉันอีกคะ
นางมารหัวใจ แกคืนแต่ตัว แต่แกไม่ได้คืนหัวใจให้ฉัน ทำไม ทำไมฮะ
ที่นี่เหรอบ้านเรา ทำไมเราถึงจำอะไรไม่ได้ โอ๊ย ทำไมรู้สึกปวดหัวจัง
นิว
คุณเป็นใคร
ผมสตางค์ไง
สตางค์ไหนฉันไม่รู้จัก
อย่าบอกนะ ว่าคุณสมองเสื่อม
ทำไมถึงยังไม่กลับ มาวุ่นวายบ้านคนอื่นทำไม
พี่อยากอยู่แลนิว
ไม่ต้อง ฉันไม่ได้เป็นอะไร คุณกลับไปเถอะ
แค่มีนิวพี่ก็อยู่ได้
โอ๊ย ปวดหัวจัง พี่สตางค์
นิว นิวจำพี่ได้แล้วเหรอ
พี่สตางค์ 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 ทำไมความรักของเรามันถึงต้องจบแบบนี้
คุณครับ คุณครับ
ว่าไงคะ
ผมขอเบอร์คุณได้ไหมครับ
แต่ว่าฉันมีลูกแล้วนะคะ
ผมก็มีลูกแล้วเหมือนกันครับ
ว้ายฉันหยิบก่อนนะ
ฉันหยิบก่อนอย่า
ไม่ได้ อันนี้ของฉัน
ชื่ออะไรครับทำไมน่ารักจัง
ชื่อนิวค่ะ แล้วคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อโจนัสครับ
ฉันจะคิด
ฉันจะคิดก่อน
จะคิดก่อนจะคิดตังค์เลยค่ะพี่ ฉันมาถึงก่อน แกจะเอายังไงกับฉันฮะ
ฉันมาถึงก่อน เปิดกล้องดูเลยไหมล่ะ
หืม มีปัญญาซื้อแค่นี้ยังจะมาอวดดีอีก
ยายนี่เธอรู้ไหมว่าพ่อฉันเป็นใคร
แล้วเธอรู้ไหมว่าแม่ฉันเป็นใคร
ว่าแต่คุณมีลูกกี่คนเหรอคะ
มีลูกสาวหนึ่งคนครับ
จริงเหรอคะ มีลูกสาวเหมือนกันเลยค่ะ
พอดีลูกสาวผมอยากมีแม่ ลูกสาวคุณอยากมีพ่อไหมครับ
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแม่เธอเป็นใคร แต่พ่อฉันสามารถเหมาทั้งร้านนี้ได้เลยแหละ
นั่นมันแว่นตาเหมือนฉันนี่
นี่มันแว่นตารุ่น limited เธอมีเหมือนฉันได้ยังไง
แม่ฉันซื้อได้เป็น10 อัน แม่ฉันรวย เธอคงไม่มีปัญญาหรอก
พ่อฉันเป็นมหาเศรษฐี ซื้อไปถมบ้านเธอได้นู่นแหละ
เฮ้ย มามีคะมามีมาหาหนูตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ
Daddy Daddy อยู่ไหน Daddy มาหาหนูตอนนี้เลย
จ้าลูกเดี๋ยวมามีรีบไป
ครับลูกเดี๋ยว daddy รีบไป
คุณคะ
คุณครับ
ฉันต้องรีบไปก่อนค่ะลูกฉันมีปัญหา
ผมก็เหมือนกันครับ
แกโดนแน่
ลูก daddy
ลูกมีอะไรลูก
ก็อย่างเนี้ยมันมาดูถูกหนูว่าหนูมีปัญญาซื้อของแพง
Daddy คะก็เยนี่มันไม่แย่งของหนูก่อน
อ้าวคุณ
เอ้าคุณนิว
นี่ลูกคุณเหรอคะ นี่ลูกฉันค่ะ ชื่อเอย
นี่ลูกผมครับ ชื่อเอ๋ลูกเรารุ่นเดียวกันเลยนะครับ
ใครอ่ะ Daddy
อ๋อ นี่คุณนิว แฟน daddy เอง
จริงเหรอมามี
จริงจ้ะลูก
ไปกินข้าวเถอะครับคุณนิว
Daddy
ฉันไม่อยากกับแกนะเยบ้า
ใครอยากเป็นญาติกับเธอยะ
ไม่ต้องถอดป้ายเขาบอกอยู่ว่าไม่ต้องถอดรองเท้า
อ๋อจ้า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 เอ้ยเอ้ยแม่อยากได้โลชั่น
อยู่ทางนู้นนะเดี๋ยวหนูไปดูสีผมก่อน แม่ บอกว่าอยู่ล็อกนู้นไม่อยู่ล็อกนี้
อ้าวอยู่ล็อกนู้นเหรอ
ใช่ มาเดี๋ยวจะพาไป
ทำไมร้องเสียงแม่แบบนั้นไม่มีมารยาทเลย
คิดตังค่ะ แม่ อันนี้มันเป็นครีมอาบน้ำไม่ใช่โลชั่น
เอ้ามันขวดเหมือนโลชั่นเนาะ
ทำไมไม่อ่านดู เอามา เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนให้ รออยู่นี่นะ
สงสารคุณป้าจัง มีลูกแบบนี้ปวดหัวตายพอดี
ว่าไงนะหนู
อ๋อเปล่าค่ะคุณป้า
นี่ค่ะพี่
คิดเงินเลยนะคะ
อุ๊ย ลืมกระเป๋าเงินอยู่รถ เดี๋ยวพี่คิดเลยนะคะ เดี๋ยวหนูมาแป๊บนึงค่ะ
เป็นเท่าไหร่อ่ะหนู
350ค่ะคุณป้า
ฮะ เท่าไหร่นะ
350ค่ะ
ฮะ เท่าไหร่นะ
350ค่ะ
พี่คะ พี่คะ แม่หนูหูตึงค่ะพี่
หูตึง
ค่ะ พี่พูดเบาขนาดนั้นแม่หนูไม่ได้ยินหรอกค่ะ มาแม่เร็วๆ จะไปทำงาน สายแล้ว
โอ๊ย ที่แท้ก็หูตึงนี่เอง
Double T มาจากชื่อแต้ว แต้วทาวินัน T สองตัวก็เป็น Double T
ใช่เลย เราจะใช้ชื่อนี้แหละ เป็นชื่อแบรนด์ของเรา
สวัสดีค่ะพี่แต้ว หนูเป็นตัวแทนสบู่พี่แต้วนะคะ มาจากมุกดาหารค่ะ ช่วงนี้ขายดีมากค่ะพี่แต้ว นี่เขาจะสั่งเพิ่มอีก 200 ก้อนนะคะ
แต้วสะพ้าย
ว้าว นี่คุณแอบไปซื้อรถใหม่เหรอ
แบรนด์สบู่ของเรากำลังไปได้ดี ตัวแทนเยอะขึ้น แถมเรายังได้จับเงินล้านก้อนแรกอย่างที่เราฝันไว้ ผมก็เลยอยากให้รางวัลแต้วบ้าง
ขอบคุณนะพี่ทีนที่อยู่เคียงข้างแต้ว แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้แต้วมาโดยตลอด มิทีนรอบนี้เราสั่งสบู่มาเยอะเกินอ่ะ แถมตัวแทนก็ขายได้ช้าด้วย แล้วตอนนี้ของก็เหลือสต็อกเยอะเลย ของจมทุน เงินก็หมุนไม่ทัน
แต้ว เราต้องขายรถแล้วแต้ว
ทุกอย่างที่เราสร้างมา มันกำลังจะพังแล้วใช่ไหม
ผมขอโทษนะแต้ว ผมวางแผนไม่ดี
ไม่เป็นไร เราต้องผ่านมันไปได้สิ
ก็เรามันแมวเก้าชีวิตนี่ <laughs> <laughs> ผมโคตรโชคดีเลยที่มีคุณเป็นแฟน
โชคดียังไงคะ
ก็คุณทั้งเก่งทั้งสวยและก็เป็นคนดีด้วย เฮ้ยแล้วคุณคิดมากจนผมร่วงขนาดนี้เลยเหรอเมื่อก่อนคุณผมหนากว่านี้นะ
มิทีนฉันรู้แล้วฉันจะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผม
ผมเหรอ เอเซนผมดับเบิลที
เอเซนส์ผมดับเบิลที
ตั้งแต่คุณใช้เอเซนผมดับเบิลทีผมคุณนุ่มและสวยมากเลย
ผมยาวเร็วขึ้นด้วยนะเพราะตัวเนี้ยสูตรสีม่วงช่วยเร่งผมยาวด้วยและสีชมพูตัวเนี้ยช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนแต่ทดลองใช้เองจนมั่นใจแล้วตัวนี้แหละจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา ขอบพระคุณออเดอร์500บ้านค่ะ yes วันนี้ปิดจบที่500บ้านเบาๆจ้า
คุณเก่งมากเลยเต้ว
เป็นเพราะเอเซนส์ผมมันใช้ดีไงลูกค้าใช้แล้วชอบก็กลับมาซื้อซ้ำสวัสดีค่ะแต้วดับเบิลทีค่ะสนใจอยากเป็นตัวแทนเอเซนส์ผมดับเบิลทีเหรอคะ
แล้วกินข้าวก่อนวันนี้คุณยังไม่กินอะไรเลย
แต้วยุ่งจนลืมกินข้าวเลยอะช่วงนี้ออเดอร์เยอะมากคนสนใจอยากเป็นตัวแทนก็เยอะ
เต้วทำงานหนักดูผอมลงนะผมต้องหาอาหารเสริมบำรุงเต้วแล้วล่ะ
อาหารเสริมมิทีน แต้วจะทำอาหารเสริมบำรุงผม
ฮะอาหารเสริมบำรุงผม
ใช่มีบำรุงภายนอกแล้วก็ต้องมีบำรุงภายในจะได้สวยคูณ2ไปเลยมิทีนนี่น้ำชงบำรุงผมดับเบิลทีแต้วลอง test แล้วมันเห็นผลดีแบบดีมากเลยอะดูผมแต้วสิ
เตรียมพบกับน้ำทรงบำรุงผมของแบรนด์ดับเบิลทีได้เลยนะครับ
มิทีนมิทีนมิทีนเช้าแล้วตื่นไปโรงเรียนได้แล้วลูก
โอ้ยเหนื่อยมากเลยแม่นอนดึกติดกันมาหลายคืนแล้ว
จะสอบเข้าหมอก็ต้องอดทนหน่อยลูก
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เอ้าเครียดติดกันมาหลายคืนดื่มแบรนด์รังนกแท้สิแม่เตรียมไว้ให้จะได้รู้สึกดีขึ้น
อร่อยรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยแม่ซื้อมาจากไหนบอกหน่อยดิ
ซื้อจากร้านของชำแถวบ้านนี่แหละไปลูกไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว
กลับก่อนละนิวเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ
อ้าวมิทีนวันนี้เธอไม่ไปเรียนพิเศษเหรอวันนี้ครูติวเข้มเพื่อเตรียมตัวสอบเข้าหมอเลยนะ
วันนี้เหนื่อยแล้วค่อยเรียนพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับก่อนนะ
สงสารแม่เธอจังเลยทำงานส่งอะไรเรียนก็ไม่รู้
เฮ้ยเสียงอะไร แม่ ตี 2แล้วทำไมไม่นอน
โอ้ยแม่เร่งทำงานส่งลูกค้าอยู่
โอ้ยค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
ไม่ได้ยังมีงานเหลืออีกกี่หลายโปรเจกต์ช่วงนี้ต้องรีบปั่นงานลูกแม่กำลังเข้ามหาลัยนะต้องเตรียมหาเงินไว้เยอะๆ
แม่ทำเพื่อเราขนาดนี้เชียวเหรอ โอ้แม่ซื้อมาเยอะเลย
ก็ซื้อมาไว้ให้ลูกนั่นแหละแบรนด์รังนกแท้สูตรคลาสสิกอันนี้เป็นขนาดใหม่68มิลลิลิตรขวดละ149 บาท
มื้อเช้านี้ผมกินสดชื่นดีมันช่วยอะไรอีกครับเนี่ย
ก็มีนานะกับซิงค์สังกะสีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะลูก
อร่อยมากคุ้มนะเนี่ยแม่ก็ดื่มบ้างสิทำงานดึกขนาดนี้จะได้สดชื่น
ขอบใจนะลูก ไปนอนได้แล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสาย
แม่ครับต่อไปนี้ผมจะตั้งใจเรียนนะครับผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกนะ
นิวเลิกเรียนแล้วไปเรียนพิเศษกัน
วันนี้ไม่ขี้เกียจแล้วเหรอ
ต่อไปเราจะตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ สอบเข้าหมอให้ได้ สู้ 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 สู้
วันนี้มาแปลกว่ะ